จากอดีต ถึงปัจจุบัน สู่การบูรณาการเพื่ออนาคต คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ยุคบูรณาการสมุนไพรไทยกับเรา ศูนย์พัฒนายาไทยและสมุนไพร สถาบันการแพทย์แผนไทย กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข Welcome to new era of Thai herbs. ด้วยสภาพสังคมที่บีบรัดทำให้ทุกคนต้องใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ ไม่มีเวลาใส่ใจสุขภาพ จนความสมดุลของร่างกายเริ่มหายไป ก่อให้เกิดสภาวะแทรกซ้อนจนนำไปสู่โรคภัยที่ยากจะหยั่งถึง การนำธรรมชาติที่ช่วยส่งเสริมและรักษาโรคภัยอย่างสมุนไพรมาผสมผสานกับภูมิปัญญา ในการจัดการป้องกันและรักษาสุขภาพของคนในชุมชน หรือแพทย์แผนไทยจึงเกิดขึ้น และกำลังแพร่หลายในหมู่ชาวไทยและชาวโลก แม้กิจการที่เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยกำลังเป็นที่นิยมสำหรับคนทุกเพศทุกวัย แต่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรกลับไม่ได้รับการต้อนรับเท่าที่ควร ทั้งนี้เนื่องมาจากเรื่องมาตรฐานการผลิตที่อาจถูกมองว่าไม่ได้คุณภาพ ทั้งในเรื่องของการเพาะปลูกไปจนถึงการแปรรูป ศูนย์พัฒนายาไทยและสมุนไพร หรือ TDC จึงพร้อมพัฒนาภูมิปัญญาไทยให้ได้รับมาตรฐาน สู่การเป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพของคนไทยและทั่วโลก TDC ได้ริเริ่มโครงการบูรณาการการสร้างอาชีพด้วยการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไทย เพื่อสร้างอาชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยใน ห้า จังหวัดภาคกลาง ได้แก่ สุพรรณบุรี ปทุมธานี อยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี โดยการส่งเสริมการปลูกสมุนไพรในรูปแบบเกษตรอินทรีย์ และพัฒนากระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ไปจนถึงช่องทางการส่งเสริมการตลาด การสร้างมาตรฐานตราสินค้าให้เป็นที่ยอมรับของสากล โดยชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการดูแลทั้งระบบในทุกมิติ ตั้งแต่มิติต้นน้ำไปจนถึงมิติปลายน้ำ ซึ่งโครงการแบ่งการดำเนินงานออกเป็น สาม โครงการย่อย ได้แก่ โครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรเชิงเกษตรอินทรีย์ โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรและขนมพื้นบ้านไทย และโครงการส่งเสริมภูมิปัญญาพื้นบ้าน และสนับสนุนการใช้ยาแผนไทยในสถานบริการของรัฐ โครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรเชิงเกษตรอินทรีย์ หากความสำเร็จมักมาพร้อมกับการเริ่มต้นที่ดี การพัฒนาทางด้านการเพาะปลูกให้ได้สมุนไพรที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ มีความพร้อมในการเพาะปลูก สามารถตากและจัดเก็บสมุนไพรได้อย่างสะอาดและถูกวิธี ก็จะได้วัตถุดิบสมุนไพรที่ดี ปราศจากสารปนเปื้อน ซึ่งจะนำไปสู่ผลผลิตที่มีคุณภาพต่อไป โครงการบูรณาการการสร้างอาชีพด้วยการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร โดยศูนย์พัฒนายาไทยและสมุนไพรไทย จึงร่วมมือกับสำนักงานมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ เข้าสำรวจและแนะนำการปลูกพืชสมุนไพรตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พบว่าสามารถสร้างอาชีพและรายได้เสริมด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรให้กับผู้เข้าร่วมโครงการได้กว่า สามร้อยห้าสิบ ครัวเรือน อีกทั้งยังสามารถผลิตวัตถุดิบจากเกษตรอินทรีย์สู่ภาคอุตสาหกรรมได้มากกว่า ยี่สิบ ชนิด โดยผลผลิตที่ได้จะถูกส่งต่อไปยังภาคอุตสาหกรรม เพื่อทำการแปรรูปอีกกว่า สิบ บริษัท
การปลูกสมุนไพรอินทรีย์เนี่ยนะต้องบอกตรงว่ามีประโยชน์หลายอย่างต่อผู้บริโภคแล้วก็คนปลูกหนึ่งปลอดภัยเรื่องสารพิษแล้วก็ ประหยัดต้นทุน และอย่างคนที่ปลูกคนที่ดูแลนี่ก็ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องยาฆ่าแมลงดีมากค่ะอย่างลูกค้าที่มาก็จะถามว่า ฉีดยาหรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่าใส่ปุ๋ยหรือเปล่าเราก็จะอธิบายได้เพราะว่าแหล่งปลูกหลักใหญ่ๆเลยทางกลุ่มเราเราก็จะเน้นให้ชุมชนเข้มงวดเรื่องมาตรฐานของ เกษตรอินทรีย์เดี๋ยวนี้ส่งออกไปถึงต่างประเทศแล้วก็ไม่ต้องพูดกันแล้วว่าตอนนี้ทำแบบกลัวขายไม่ได้มีแต่ว่าทำแล้วไม่ไม่พอขาย
จากจุดเริ่มต้นสู่การพัฒนาเพื่อตลาดสากล โครงการพัฒนากระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรและขนมพื้นบ้านไทย คือก้าวที่สองของโครงการบูรณาการการสร้างอาชีพด้วยการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร ที่มุ่งส่งเสริมให้เกิดการพึ่งพาตนเอง โดยการนำสมุนไพรอินทรีย์มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน และสร้างอาชีพด้วยการอบรมนวดไทยและสปาจำนวน สาม รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน ในขั้นตอนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ TDC จะเข้าไปดูแลการจัดทำสูตรต้นตำรับ ปรับปรุงขบวนการผลิต ดูแลขั้นตอนการสกัดสมุนไพร รวมถึงตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล จากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนการจัดจำหน่าย โดยทางโครงการได้มอบหมายให้บริษัท ยู บี ซี จำกัด เป็นผู้บริหารงานทางด้านการตลาด รวมถึงการเจรจาหาตลาด โดยเบื้องต้นได้เจรจากับห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน เพื่อเปิดจุดวางขายสินค้าที่มาจากโครงการ ซึ่งผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ผ่านขั้นตอนการปลูก และการแปรรูปจากโครงการบูรณาการการสร้างอาชีพด้วยการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรทุกชนิดจะมีสัญลักษณ์ศูนย์พัฒนายาไทยและสมุนไพรไทยหรือ TDC รับรองอยู่บนผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นการยืนยันว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรชิ้นนั้นผ่านการปลูกตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์มีการเก็บเกี่ยวตามมาตรฐานเภสัชกรรมไทยและมีการตรวจวิเคราะห์องค์ประกอบสารสำคัญที่มีอยู่ในสมุนไพรอย่างชัดเจน นอกจากการผลิตเพื่อวางขายในชุมชนแล้ว TDC ยังแนะนำให้ชุมชนนำวัตถุดิบสมุนไพรจำนวนหนึ่ง เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมโดยนำไปให้ภาคเอกชนแปรรูปสู่ขบวนการผลิตยาสมุนไพร
เกี่ยวกับตลาดสมุนไพรตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่กำลังอยู่ในช่วงจับตามองนะคะแล้วก็เติบโตมากเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยจะค่อนข้างเกรงกลัวกับสารเคมีแล้วก็อันตรายต่อสุขภาพเนี่ยตอนนี้เนี่ยจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับในเรื่องการรับสมุนไพรเข้ามาแปรรูปในโรงงานเนี่ยทางบริษัทนะคะเราจะมีนโยบายในการที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ทางเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านสมุนไพรด้วยเทคโนโลยีของเราเราต้องการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีทั้งสามารถที่จะแปรรูปไปทั้งสินค้าอุปโภคและก็บริโภคค่ะ
แม้จะได้ผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบหากขาดการนำไปใช้ก็จะไม่เกิดประโยชน์โครงการส่งเสริมภูมิปัญญาพื้นบ้านและสนับสนุนการใช้ยาแผนไทยในสถานบริการของรัฐ คืออีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยต่อยอดโครงการย่อยทั้งสองโครงการข้างต้นให้กลายเป็นอุตสาหกรรมสมุนไพรแบบครบวงจร โดยความร่วมมือของมูลนิธิสุขภาพไทยมุ่งส่งเสริมความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการใช้สมุนไพรและยาไทยแก่สถานีอนามัยและโรงพยาบาลของรัฐเพื่อให้เกิดการใช้สมุนไพรและยาในปริมาณที่มากขึ้นนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อยาเคมีซึ่งเป็นการพึ่งตนเองทางด้านยาของประเทศไทยได้อย่างมากแล้วยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งปัจจุบันมีสถานบริการของรัฐเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า ยี่สิบ แห่ง
แพทย์แผนไทยเนี่ยถือว่าเป็นการใช้บริการทางการแพทย์อีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งให้ประโยชน์นะครับให้ประโยชน์ต่อผู้ให้บริการก็คือสร้างรายได้ ในส่วนของผู้รับบริการเนี่ยก็ได้ประโยชน์สามารถลดอาการเจ็บป่วย โดยการลดการใช้ยาแผนปัจจุบัน เราก็จะ ส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยปลูก แล้ว เมื่อเรานำมาใช้ใน สถานบริการของเราเนี่ยเหลือใช้ เราจะส่งไปจำหน่ายยังแม่ข่ายที่รับซื้อผลิต ผลิตผลของสมุนไพรที่เกิดจากชุมชนของเรา
กว่า แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง ของการนำภูมิปัญญาจากอดีตกลับคืนสู่ปัจจุบัน และการพัฒนาให้ก้าวเข้าสู่มาตรฐาน และกว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน ของการคิดค้นเพื่อนำไปสู่นวัตกรรมเพื่อสุขภาพ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มกับหลากหลายความรู้สึกจากหลากหลายบุคคลที่เกี่ยวข้อง วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากภูมิปัญญาของคนไทยก้าวสู่เวทีการแข่งขันระดับโลก เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าภูมิปัญญาไทย สมุนไพรไทย คือหนึ่งในสุดยอดการรักษาระดับโลก